สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมโอ๊ต หล่มสักนะครับ วันนี้ มานำเสนอ นำแหวนเพชรกลับหลวงพ่อทบวัดช้างเผือก เนื้ออัลปาก้ามาให้ชมกันนะครับ นี่ เนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาตินะครับ แหวนรุ่นนี้สร้างปีสองห้าหนึ่งหก มีทั้งวัดช้างเผือกวัดชนแดนนะครับ วัดช้างเผือกวัดชนแดนต่างกันตรงที่พู่นะครับ นี่ถ้าวัดชนแดนพู่จะเป็นเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญ เอ้ยรูปประคำเนี่ยครับ จะเป็นเหรียญจะเป็นเหรียญ ถ้าวัดช้างเผือกจะเป็นพู่ครับ อันนี้ลงยา ลงยาเย็นนะครับ นี่ ยาเย็นธงชาติ อันนี้เนื้ออัลปาก้านะครับ มีทั้งอัลปาก้า แล้วก็อัลปาก้าหน้าหน้าเงินนะครับ นำมาให้ชมกันนะครับนำมาให้ชมกัน แหวนรุ่นนี้มีมีมีเก๊นะครับ จดจำยาที่ลงพิมพ์ทรงให้ได้นะครับ ขอบจะเป็นสามชิ้นมาประกบกันหนึ่ง สอง สามนะครับ นี่ วงนี้ไม่ไม่ค่อยสวยนะครับ ข้างในนี้ก็จะเขียนว่าวัดช้างเผือกนะครับ เนี่ยก็จะเขียนว่าวัดช้างเผือก นะครับ วัดช้างเผือก นำมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับวันนี้ แหวนลงยาเพชรกับ วัดช้างเผือกปีสองห้าหนึ่งหก เนื้ออัลปาก้า ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆนำมาให้พี่ๆได้ชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ